ปอไปซื้อข้าวสารให้แม่หน่อย
จ้าแม่ นี่นะคะแม่
ขอบใจจ้า
ไปโรงเรียนกันนะคะแม่
ตั้งใจเรียนนะคะ
แม่จ๋าไปเรียนกันนะ แม่จ๋าหนูไปโรงเรียนกันนะ
จ้า ตอนเลิกเรียนซื้อข้าวสารมาด้วยนะ เพราะข้าวสารเราหมดแล้ว
จ้าแม่
อย่าให้เงินหายนะ เพราะว่าเป็นเงินใบสุดท้ายของเราแล้ว
จ้าแม่หนูจะรักษาอย่างดีเลย
โรงเรียนเราต้องไปโรงเรียนของเรา ไปโรงเรียนของเราไม่โง่ไม่เขลาเมื่อเราไปเรียน ไปโรงเรียนแต่เช้า ไปโรงเรียนแต่เช้า เราไปด้วยกันไปด้วยกัน เรา
แมงปออย่าเดินเข้ามาเธอยังไม่สวมแมสเลย
เราขอโทษ เราสวมแมสแล้ว แมงปอการบ้านเธอทำเสร็จหรือยัง เราทำเสร็จแล้ว
เราก็ทำเสร็จแล้ว
ไอ้เพื่อนโอ้ชุบหน่อยดิโอ้ทำไมกากจัง โอ้อะไรวะโอ้เพื่อนชุบ ชุบชุบชุบดิ เป็นเพื่อนจะหล่นบอกเพื่อนให้เก็บไว้ ไม่ต้องเชื่อเลย เงินอยู่ข้างหน้าหยิบเลย เอาไปซื้อของและเพชรดีกว่า เพื่อนอาจมีความจำเป็นในการใช้เงิน ถึงเอาเงินมามากขนาดนี้ หยิบเลยหยิบเลย โอกาสแบบนี้ไม่เกิดขึ้นบ่อยๆนะ ตัวละครของเรารอการแต่งตัวเท่ๆอยู่นะ
เฟิร์สเธอทำการบ้านเสร็จหรือยัง
ยังเลยเดี๋ยวเราไปทำการบ้านก่อนนะ
เราเห็นแต่เธอเล่นโทรศัพท์เธอมีเวลาทำการบ้านด้วยเหรอ
ใช่
ระวังโดนครูตีนะจะบอกให้ สายแล้วเราไปซื้อข้าวสารให้แม่เราก่อนนะ
ให้เราไปเป็นเพื่อนไหม
ไม่เป็นไรช่วงนี้โควิดระบาดอยู่ห่างๆกันก่อนนะ
วันหลังค่อยมาเล่นด้วยกันนะ
จ้าเราไปก่อนนะ จ้า
เอ้ย สวย สวยดิโอ้ไม่โดนอะไรวะหลบอีกเอ้ยสวยแตกหนึ่ง ไปดิเออแตก สวย ยิงยิง ตายเอ้ย ตาย
เจริญพร วันนี้มีคำถามจากคุณโยมท่านหนึ่งมาว่า ผมอยากทราบว่าผู้ที่ลักทรัพย์คนอื่น โดยที่เจ้าของเขาไม่ได้อนุญาต จะได้รับผลกรรมอย่างไรบ้างครับ เจริญพรคุณโยม ถ้าเอาชาตินี้เลยนะ ก็มีโอกาสโดนตำรวจจับนะ แล้วเข้าคุกเนี่ย แล้วเราเองก็คอยระแวงด้วยไม่สบายใจ คือมันจะผวา เขาบอกเหมือนวัวสันหลังหวะนะอีกาบินผ่านก็ผวาแล้ว เพราะกลัวว่าอีกาจะมาจิกที่หลังเพราะมันมีแผลอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราไม่ทำดีกว่าสบายใจ
เชื่อเราไม่ต้องเสียใจ เธอทำถูกแล้ว ตัวละครในเกมรอเราอยู่นะ แมงปอเขามีความจำเป็นต้องใช้เงิน เอาเงินไปคืนเขาเถอะป่านนี้เขาคงหาเงินของเขาอยู่ ตัวละครของเรา อยู่ในเกมรอเราอยู่นะ ต้องแต่งตัวให้เท่ที่สุด การขโมยเงินคนอื่นผิดศีลข้อ2เรายังตกนรกด้วยนะ
แมงปอวันนี้เอาอะไรบ้างจ้า
หนูขอซื้อข้าวสารหนึ่งถุงค่ะ
ได้จ้า100 บาทจ้า
ค่ะหนูขอหาเงินก่อนนะคะ ป้าคะหนูขอเดินหาเงินก่อนนะคะเผื่อทำหล่นที่ไหน
ลองเดินหาดูนะหนูเผื่อมันหล่นระหว่างทาง
ไม้เราขอโทษนะที่เราขโมยเงินเธอไปอ่ะ
ทำไมเธอทำอย่างนี้ไม่เอาเงินมาให้เราเพื่อไปซื้อข้าวสารถุงเย็นวันนี้
ได้เงินไปเติมเกมเราขอโทษอีกครั้งนะ
การขโมยเงินของคนอื่นผิดศีลข้อสองการไปตกนรกและที่สำคัญผิดกฎหมายด้วย
เราคิดว่าเรื่องมันจะไม่เป็นแบบนี้ให้อภัยเราด้วยนะ
เราต้องขอบคุณเธอนะที่เอาเงินมาคืนเราเธอสัญญานะว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก
เราสัญญา
เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปมีอะไรก็ช่วยเหลือกัน
เดี๋ยวเราไปซื้อข้าวกันเถอะเดี๋ยวเราถือของช่วย
ไปเถอะ กลับมาแล้วค่ะแม่
พอดีเลยแม่กำลังจะหุงข้าว
จ้าแม่พอดีเฟิร์สถือของมาช่วย
ขอบคุณนะเฟิร์สที่ถือของมาช่วยแมงปอ
สวัสดีครับแม่ไม่เป็นไรครับ แมงปอเป็นเพื่อนผมผมก็ต้องช่วยครับ
ขอให้รักกันนะลูก มีอะไรผิดนิดผิดหน่อยก็ขอให้อภัยกันนะ
ค่ะแม่
บางครั้งการให้โอกาสเล็ก ๆ อาจเป็นการเปลี่ยนชีวิตของคนคนหนึ่ง